คะ นิคมไปชัยภูมิ เอาผีผ้าห่มไปด้วยไหม จากพี่อนุสรณ์ พี่นงบอกแสงใสๆหัวเราะมา พี่นงบอกว่าแจ้งสว่างสีใสๆโอละเนาะ พี่นิคมบอกว่าชอบสงสัย ขอบคุณสติกเกอร์สวยๆ จากพี่ธนพรด้วยนะคะ สงสัยอะไรพี่อนุสรณ์ ชอบฝันไหนเพื่อนอนุสรณ์พี่นงชาแนลค่ะ พี่นงก็โยโย่ส่งสติกเกอร์โยโย่มา พี่อนุสรณ์แค่คิดก็หัวเราะหน้าเขียว พี่นิคมบอกใครรักมงผมเนี่ย มองหาย มงอยู่ที่พี่นงกับพี่อนุสรณ์อ๋อพี่อนุสรณ์ก็หายไปแล้ว พี่นงบอกเย่เย่ฉันมี มันเป็นมง top fan แฟนตัวยงใช่ไหมคะมงนี้ ใครเป็นแฟนตัวยงจะได้มง ขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทายพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์เลยค่ะ ขอบคุณ8ล้านดวงตาด้วยนะคะ พี่นิคมบอกพี่นงกับพี่ปานธนพรรักของเราแล้ว พี่ธนพรบอกสวัสดีครับ คุณอนุสรณ์ พี่นงบอกหนูเปล่านะ เข้ามาเอง พี่อนุสรณ์บอกว่าพี่นี่ก็แฟนแถวหน้ายังไม่มีเลย มง <laughs> หัว พี่นงก็เลยหัวเราะหน้าเขียว เอาแล้วมงอันดับหนึ่งอยู่ที่ใครคะ ยังไม่เห็นอันดับหนึ่งเลย เห็น2กับ3เนี่ย เที่ยงแล้วอย่าลืมทานข้าวกันด้วยนะคะ ขอบคุณสติ๊กเกอร์สวยๆจากพี่ธนพรด้วยนะคะ น้องตังนอนรอแล้วค่ะ หนึ่งใครเอาไปขายแล้วนิคมมั้ง พี่นิคมเอาหนึ่งไปขายแล้วเหรอคะ พี่อนุสรณ์บอกธนพรครับ สวัสดีครับ พี่อนุสรณ์ทานข้าวอิ่มแล้วเหรอคะ พี่นิคมบอกแม้แม้แม้รักมงเข้าไป พากันดีใจใหญ่เลยนะ